กันมาสักระยะแล้ว ครับ ผมบุญชัยนะครับเป็น จาก Fusion Solution วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ ตัว Power App ที่ integrate กับตัว Power BI นะครับ อันดับแรกก็คือเราจะพูดก่อนว่า Power App มันคืออะไรนะครับ Power App อ่ะมันเป็นตัว ชุดเหมือนเป็น tool สำหรับสร้างแอปพลิเคชันนะครับของ Microsoft เพื่อทำแอปพลิเคชัน โดย เหมือนกับวิธีที่ง่าย ๆนะครับ สามารถสร้างได้โดยไม่ต้องใช้ความรู้เรื่อง coding อะไรที่เยอะมากนะครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆ เหมือนทำ Excel นะครับ แล้วก็เขียนใส่ formula นะครับ มีการลากวาง drag and drop ไปนะครับ แล้วก็มีการจัด Layout เพื่อความสวยงามของแต่ละแอปที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นเหมือน ในจุดนี้เดี๋ยวทางผมจะยกไปเปิดให้ดูนิดหนึ่ง ครับ ครับ ในตัว Power App เนี่ยคือจะต้องมี license ของ Power App ก่อนนะครับเพื่อการจะใช้งานครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าที่ตัวURL ที่เป็น make.powerapp.com นะครับ นะตรงนี้ พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาตาม license ของเรานะครับ แล้วจะมีเมนูด้านข้าง นะครับ ตัว Power App เนี่ย ก็คือเป็นการสร้างแอปขึ้นมา ลักษณะแอปของ Power App เองเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับเป็น tool นะครับ เป็นการ build แอปพลิเคชันเล็กๆสำหรับ mobile และก็ Desktop แล้วก็แท็บเล็ตนะครับ มันจะมี layout ให้เลือกนะครับ ตรงณจุดนี้ผมจะไม่ลงลึกเรื่องของการสร้างนะครับ แต่ว่าก็คือจะเกริ่นให้ดูให้พอเห็นภาพก่อนว่ามันคือ เป็นแอปประเภทไหนนะครับ Power App ก็คือเอาไว้สร้างแอปนะครับ ก็ จุดเด่นของมันก็คือจะสามารถสร้างแอปง่ายๆนะครับ สร้างได้โดยง่ายๆนะครับ โดยจะมีอาจจะสร้างหน้าเป็นเหมือนหน้าเหมือนกับหน้า landing นะครับ แล้วก็จะมี หน้า key in แล้วก็หน้า display นะครับของแต่ละแอปที่เราจะดีไซน์ให้เป็นอะไร แล้วก็จะมีcontrol ต่างๆ มี tool ต่างๆนะครับณจุดนี้ผมจะไม่ลึกถึงตรงนี้นะครับ ก็โอเค ถัดมา ถัดมาจะพูดถึงว่า Power BI มันคืออะไรนะครับ Power BI มันจะเป็น ก็เป็น tool เหมือนกัน ทีนี้จะถูกแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกจะเป็น Power BI Desktop ซึ่งจะเป็น tool ในการสร้าง report เนาะแล้วจะมีตัวของตัว Power BI ที่เป็นเว็บไซต์ของ Microsoft ซึ่งจะต้องมี license เหมือนกันนะครับ เพื่อเอาไฟล์ตัว report เนี่ยเอาขึ้นไป Public แล้วให้คนอื่นเข้ามาดูได้ แต่ไอ้คนอื่นที่เข้ามาดูเนี่ยจะต้องเป็นคนในองค์กรนะครับแล้วก็มี license ที่สามารถดูได้นะนอกจากว่าเราจะ Public ตัว report ต่างๆบาง report เนี่ยให้เป็นแบบ Public ให้ดูข้อมูลได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น tool สำหรับทำ เน้นไปทาง Report BI โดยเฉพาะนะครับ นะครับตัวนี้จะ สร้าง ยกตัวอย่าง site นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวก กราฟสำหรับ report ของ Power BI นะครับ โอเค ถัดมา จะพูดถึงว่าทำไมจะต้อง ทำการ integrate ระหว่างตัว Power App กับตัว Power BI นะครับ มันจะมีข้อจำกัดทางด้าน ถ้าตัวเป็น Power App เองนะครับ Power App เองจะมีข้อจำกัดทางด้านพวก Data Limit ที่ค่อนข้างจะน้อยกว่าตัว Power BI ครับ ทีนี้ลักษณะการทำงานของตัว Power App เนี่ย มันเหมือนกับจะดึง Data ขึ้นมา แล้ว cache ไว้ในตัวแอปพลิเคชันก่อน นะครับ ซึ่งจะเก็บในรูปแบบของ Table Data นะครับ ซึ่งทำให้มันมีข้อจำกัดทางด้าน จำนวนข้อมูลที่ดึงเข้ามา มันจะ ไม่มาก เท่าของตัว Power BI นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของ performance ในการแสดงผลข้อมูล ทีนี้ ด้วยความที่ถ้ามาตัว Power App เองเนี่ยมันมีการ เก็บข้อมูลไว้เป็น cache นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างจะ ประมวลผลเนี่ยในคำสั่งชุดข้อมูล ในการทำกราฟทำ report ต่างๆ ถ้าบน Power App เองเนี่ย จะมี limit ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ performance เนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่ดี เท่ากับตัว Power BI นะครับ ข้อต่อมาคือรูปแบบการแสดงผลข้อมูล ของตัว Power App นะครับ <coughs> จำตัวรูปแบบของการแสดงผลของกราฟ หรือ การดึงข้อมูลขึ้นมาแสดงครับของ Power App เองเนี่ยจะมี tool ที่ค่อนข้างจะน้อยกว่า รูปแบบการแสดงผลก็จะมีน้อยกว่า เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ในจุดนี้ นะครับ ในจุดนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า tool ของ Power App นะครับ จะมีเรื่องของชาร์ตเนี่ยอยู่แค่3ประเภทเท่านั้นเอง นะครับ พอมีข้อมี tool ที่เป็นแสดงผลนะในการ พอดกราฟอะไรพวกนี้มันมีแค่3ประเภท ทำให้มันมีข้อจำกัดทางด้านการแสดงผลว่า ถ้าเราจะแสดงผลมุมมองอื่นยังไง จะ ทำข้อมูลแบบไหน เหมือนจะถ้าจะไปทำเป็น present อะไรต่างๆเนี่ย tool มันจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ นอกจากจะเป็นข้อมูลจำพวกง่ายๆนะครับ ที่จะแสดงผลแค่เป็น กราฟแท่งหรืออะไรพวกนี้นะครับ โดยที่ไม่มีการคำนวณอะไร ซับซ้อนและปริมาณข้อมูลไม่เยอะมากนะครับตรงนี้ถ้า Power App เอง จะสามารถทำได้นะครับ แต่พอในส่วนที่เป็นของ ตัว Power App เองก็สามารถดึงข้อมูลเป็นแสดงเป็นตารางได้ อันนี้ก็เหมือน Excel ทั่วไป อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้พอข้อมูลจำนวนมากขึ้นเงี้ย สมมติว่าเราต้องการ เอาข้อมูลมาวิเคราะห์ มากขึ้นนะครับทำการเหมือนเป็น Power BI จริงๆ ที่จะต้องมีการ เหมือนกับทำคิ้วต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ตัว tool จะไม่ support นะครับตัวของตัว Power App เองไม่ support ทำให้เราต้องไปใช้ตัว Power BI แทนนะครับ ซึ่งตัวการแสดงผลข้อมูลของ Power BI ก็จะมีให้ดูมากกว่า ตัว tool มันจะค่อนข้างจะเยอะและสามารถจะ ดาวน์โหลดตัวของตัว tile คือรูปแบบของกราฟนะครับ เพิ่มเติมได้จาก store นะซึ่งจะต่างกับของตัว Power App นะครับ อันนี้คือ ก็สมมติว่าเราจะทำการ integrate ระหว่างตัวของ Power App กับ Power BI นะครับ สิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือ มี screen สำหรับมาวาง control นะ สร้างสกรีนนะครับ อันนี้คือตอนนี้อันนี้คือผมข้าม step การสร้าง Power App เอ้ยตัว Power App นะครับ ก็คือเราต้องกดสร้างแอปให้เรียบร้อย แล้วก็เลือก Layout ระหว่าง mobile กับแท็บเล็ตนะครับ อันนี้ก็ เป็นพื้นฐานที่น่าจะต้องรู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราจะเจาะเรื่องของการ setting ว่าจะเซตยังไงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นฉากตรง จะเห็นว่ามันมี control ที่เป็นPower BI อยู่แล้วถ่าย จะเป็น control เอามาวางแล้วนะครับ ก็พอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไปเลือกของตัว Workspace สรุปก็คือง่ายๆ คือคนที่ ทำ Power App กับ Power BI เนี่ยต้องมี license ที่ ต้องเป็นคนที่สมมุติว่า คนทำ Power App กับคนทำ Power BI เป็นคนละคนกันนะครับ ตัวคนทำ Power BI เนี่ยจะต้องทำการ แชร์ตัว Power BI ให้กับคนที่ทำ Power App มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับ หรือ เอาไฟล์ที่ทำเรียบร้อยแล้วที่เป็นตัวไฟล์ของ Power BI นะครับ ส่งให้กับคนที่ทำ Power App แล้วไปอัปโหลดขึ้นใน license ของคนที่เป็น คนที่ทำ Power App นะครับ เอาไว้ใน Workspace ซึ่งในส่วนนี้นะครับ Workspace เนี่ยสามารถสร้างเพิ่มได้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถสร้างเพิ่มได้สร้าง Workspace แล้วจะแชร์ Workspace เนี่ยให้ เราสามารถจะทำได้นะ พอเราเอาไฟล์ report เข้าไปไว้ใน Workspace แล้วครับ ก็ในตัว Power App เองเนี่ย เราก็เลือก Workspace นะครับ
ขอโทษนะคะ ตอนนี้ไม่เห็นจอนะคะ
อะไรนะสักครู่นะอะไรนะครับเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยิน
ตอนนี้ไม่เห็นสกรีนแล้วนะคะ
เห็นสกรีนไหมครับ
เห็นปกติอยู่นะคะ
ไม่
เห็นอยู่ค่ะ
อ้าวเหรอ
นี่ไม่เห็นค่ะ
อ๋อ
เห็นเห็น
ไม่เห็นไม่เห็นด้วยค่ะ ใช้ใน iPad อะค่ะ
น่าจะเป็นที่ อินเทอร์เน็ตหรือเปล่าครับ
ลองปิดแล้วแชร์ใหม่ดูครับ
โอเค share screen
คนบน Mac ก็ไม่เห็นด้วยอ่ะ อ๋อ มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ครับ ก็มันก็จะให้เลือกตัว Workspace นะครับ ก็เลือก Workspace ที่ตัวที่เราเอา Power BI Report ขึ้นไปไว้นะครับ อย่างอันนี้ผมไว้ที่ My Workspace ถัดจากนั้นมันจะไปมาให้เลือก Dashboard ว่าจะใช้ Dashboard ตัวไหน นะครับ ถัดจากนั้นก็จะเลือก tile tile เนี่ย meaning ของมันคือตัวช่องช่องหนึ่ง เรียกว่าหนึ่ง tile นะครับ ก็คือจะเอามาไว้ได้ทีละอัน ครับ โอเค แล้วมันจะก็ไปดึงข้อมูลที่ ของ tile นั้นใน Power Apps ที่มันแสดงครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จัดวางได้ตามความชอบของเราที่เราดีไซน์ไว้นะครับ ทีนี้การ setting จะมีอีกจุดหนึ่งคือตัวนี้ตัวproperty ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Power BI Integration Default มันจะเป็น on นะครับ แต่ถ้าเราติ๊ก off เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าที่จะ display ขึ้นมาเนี่ยเป็นแค่รูปเฉยๆ นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าจะ off ตรงนี้ off ไปเพื่ออะไร พอ off เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถไปใช้ฟังก์ชันอยู่ใน on select ได้ของตัว Power App ว่าจะให้ไปทำงานยังไง เช่นอาจจะ redirect ไปอีกเพจหนึ่งบลาบลาบลานะครับ ในกรณีที่ เราติ๊ก Power BI Integration เนี่ยเป็น on นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาการทำงานของมันอ่ะ คือการ คลิกปุ๊บ มันจะไปเปิด Power BI ตัว tile นั้น คือจะไปเปิดที่ตัว report ตัวนั้น นะครับ ที่ tile ตัวนั้นอยู่ คือจะไปเปิด dashboard ตัวนั้นนะครับ ทีนี้พอใช้งานพวกอื่นเช่นการฟิลเตอร์ต่างๆ มันจะใช้งานบนตัว Power BI เลย เนาะ ทีนี้อาจจะมีข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าในตัว mobile จะทำงานยังไง ก็คือว่าตัวถ้าสมมติว่าใน mobile เนี่ยก็คือ เราก็ต้องลงทั้งสองแอปมีแอปของตัว Power App แล้วก็ เพิ่ม Power BI เดี๋ยวมันก็จะลิงก์ไปเอง ด้วย Account ที่เราใช้อยู่ นะครับ ครับ ก็คือ meaning ของการ integrate ของ tool ที่ว่าเนี่ยครับ integrate คือการแค่ว่าให้มันลิงก์เข้าหากันได้ระหว่างสองแอป นะครับ ส่วนทางด้านข้อมูลก็คือว่า อันนี้ก็คือทางด้านข้อมูลถ้าจะเชื่อมต่อข้อมูลเนี่ย มันเชื่อมกันได้อยู่แล้วในกรณีที่ว่าเราสร้างตัวฟอร์ม นะครับด้วย Power App แล้วก็เซฟข้อมูลลงไปที่อาจจะเป็นSharePoint นะครับ ทีนี้แล้วเราก็ทำ Power BI โดยดึงข้อมูลจาก SharePoint เหมือนกัน อย่างเงี้ย ครับ อันมันก็คือจะกลายเป็นข้อมูลเดียวกัน พอเซฟปุ๊บมันก็จะ ขึ้นมาอยู่ในที่ซอสของตัว Power BI แต่ถามว่าข้อมูลจะ refresh เป๊ะเลยไหม พอดีเลยไหม อันนี้อยู่ที่การ ทำตัว Power BI ว่าจะเป็น direct query หรือว่าจะเป็น import mode ถ้าเป็น import mode ก็มันจะต้องมีรอรอบในการ sync ข้อมูล ครับไอ้ตัวนั้นจะอันจะอยู่ฝั่ง detail ของตัวทำ Power BI นะครับ มีลักษณะประมาณนั้นนะ ก็การ integrate ในมุมของ Power App คือจะประมาณนี้คือลิงก์ไปกระโดดหาตัว Power BI นะครับ โดย ความจำเป็นในการ integrate ก็คือตามที่บอกว่าตัว Power BI เนี่ย เวลาเราทำงานเรามันจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะมาก และก็ฟังก์ชันในการคำนวณอาจจะยุ่งยากกว่า ซึ่งมันจะไม่สามารถจะมาใช้อยู่ใน Power App ได้ เพราะว่ามันจะไม่มีภาษาต่างๆ ที่ใช้ในการaggregate ต่างๆ เยอะพอที่ เยอะเท่ากับตัว Power BI นะครับ ลักษณะที่อย่างนั้น ครับ ตรงจุดนี้นี่ มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เสนอได้ครับ เสนอสงสัยถามได้ครับ มีท่านไหนสงสัยอะไรไหมครับ Meaning ของตัวการ integrate ระหว่าง 2 แอป คือการเชื่อมต่อกันแบบนี้คือแค่ โยนไปหาของอีกแอปหนึ่งเท่านั้นเองครับ แต่ว่าไอ้ทางการเชื่อมโยงทางข้อมูลเนี่ยคือต้องอยู่ทางการ design logic นะครับ ว่าเขียน Power App แล้วไปเซฟอยู่ข้อมูลอยู่ที่ไหน ไปเซฟอยู่ใน SQL หรือว่าไปเซฟอยู่ในตัวของที่เป็น SharePoint อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ Power BI เนี่ยไปดึงมาไปดึงจากซอสเดียวกัน ถ้าดึงจากซอสเดียวกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกันอยู่แล้วตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะนั้นในการ integrate นะครับ ครับ ลักษณะ ตามนี้นะครับ สมมติว่าถ้าใครมี license นะครับ ก็ลองทดสอบทำดูก็ได้นะโดยเราอาจจะยังไม่อยากจะสร้างตัว Power BI เองอะไรเงี้ย แต่เรามี license อยู่แล้ว แค่ว่าเรายังไม่อยากสร้างพวกตัว report เองเงี้ย เราสามารถจะคลิกตรง มุมซ้ายนะครับ ซ้ายล่างนะครับ แล้วไปดาวน์โหลดลงมา test ได้ ตัวนี้จะเป็นให้เป็นเหมือนกับเป็น sample นะครับ sample ข้อมูลว่าจะเอาแบบไหนมาแสดงดูก่อน นะครับ เปิดช่องที่ชีต ลักษณะก็จะมา purchase ตรงนี้ เราก็สามารถจะเอามา วาง integrate ไว้ในตัวของ Power App ได้นะครับ เป็น dashboard ใหม่ จะลักษณะนี้ ครับ ก็จะลักษณะนี้อันนี้ก็สามารถ ทำทดสอบเองได้ถ้ามี license นะครับ มี license ของ Power App Power BI นะ สามารถทำทดสอบเองได้เลย กดปุ๊บ ก็จะวิ่งไปที่ตัว Power BI ตัว dashboard ที่เราลิงก์ไว้เมื่อสักครู่ พวก search พวกฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ใน report เราต้องใช้อยู่ที่บนตัว Power App ตัว Power BI นะครับ มันก็จะสามารถ export ได้นะครับ ด้วย tool ของตัว Power BI ครับ สรุปแล้วคือตัว Integrate Power App นะครับ มันจะเป็นแค่ตัวเหมือนสะพานเพื่อ ดีดไปที่ตัว Power BI นะครับ ในการ setting ทางด้านตัวใน Power App ครับ ก็ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ผมจะ จบการ present เพียงแค่นี้ครับ
สอบถามครับ
ครับ
แสดงว่าปกติตัว Power BI นี่คือเอาไว้ทำพวก report หรือว่ากราฟใช่ไหมครับ แต่
Power BI จะใช้เป็นสำหรับพวก report กับกราฟที่เป็นเหมือนกับมีปริมาณข้อมูลเยอะๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชันซับซ้อน
ครับ
ครับพวก เหมือนกับ aggregate ยากๆครับ ที่เหมือนที่ทำ
แต่
cube อะไรประมาณนั้น
Power App ก็คือดึงพวก report ทั้งหลายมาโชว์ใน Power App เฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าตัวซับซ้อนนะ แต่ถ้าไม่ซับซ้อนเราก็สามารถวาดเองได้ นะครับ ก็โดยใช้มันจะมี tool ที่เป็นกราฟให้ แต่มันจะมีแค่3แบบให้ใช้
อืม
คือถ้าข้อมูลไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย
แต่
มันก็ได้อยู่ครับ เพราะว่ามันจะมีการ setting มีการ limit จำนวนข้อมูล ซึ่ง Power App เองเนี่ย default มันเลยเนี่ย มันจะให้ default อยู่ที่ limit ไว้ที่500 row มาครับได้ประมาณนั้น
พอดียังไม่เคยใช้ Power App ใน Power App มี Public หรือว่าเวลาต้องการจะโชว์แชร์ให้คนอื่นใช้งานได้เนี่ยครับ มีด้วยไหมครับ
มีครับ ก็ตอนขั้นตอนการ save อะไรเงี้ยมันจะมี Public พอ save เสร็จมี Public เสร็จก็แชร์ ว่าจะแชร์ให้ใคร
คน คนที่เข้ามาดูนี่ต้องมี license ของ Power App ไหมครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนั้นน่าจะต้องมี
เพราะผมเคยใช้แต่ Power BI แล้วเวลาแชร์ให้คนในองค์กรดูอ่ะถ้าเขาไม่มี license เขาก็จะเข้ามาดูไม่ได้
ของ Power BI จะมีสองแบบนะ
ครับ
แบบที่แชร์ แต่ว่ามันเหมือนจะเป็นทางอ้อมๆอ่ะมันตรงเหมือนจะกดไปเป็น Public แชร์อะไรสักอย่างนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วเรามันจะได้เป็นลิงก์มาเอาแล้วลิงก์ตัวเนี้ยไปแปะไว้ได้อยู่ แต่มันจะเหมือนจะคล้ายๆจะเป็นรูปแห้งๆแล้วก็จะดูข้อมูลอะไรไม่ได้
ใช่ใช่
ไม่สามารถ Export ดาวน์โหลดอะไรลงมาใช้ได้
อืม
จากลักษณะนั้น
ตรงเราแชร์เป็นลิงก์ไปคนที่ได้รับอ่ะเขาเข้ามาแต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีสิทธิ์เข้าถึงเพราะว่าของเขาเองไม่มี license ของ Power BI เนี่ยครับ
ต
น่าจะเหมือนกันใช่ไหมครับ
รงนี้ผม ไม่มั่นใจ100%นะครับจำไม่ได้เหมือนกันแต่มันวิธีอ้อมๆอยู่
ครับ
แต่ว่าวิธีอ้อมๆก็ไม่ค่อยดีหรอกครับ แต่ว่ามาตรฐานทั่วไปก็เลยต้องมีแบบเหมือนกับเป็น license ที่เอาไว้ดู
อืม ครับครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ ในเนื้อหาของตัวลิงก์กันระหว่างตัว Power Apps กับ Power BI ก็จะมีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามา ร่วมฟังนะครับ บริษัทฟิวชั่นขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ